เปิดตำนานอันนี้เขาแชร์กันเยอะแยะมากมายเลยเธอ
อ่า
คือเปิดตำนานนะคะการตรวจสอบของไทยโพสต์เนี่ยเขาพบว่าชื่อพรรคประชาชนไม่ใช่ชื่อพรรคใหม่ทางการเมืองแต่ประการใดเคยเป็นพรรคการเมืองมาแล้วตอนนี้แชร์กันเป็นไวรัลเลยค่ะเคยส่งคนลงสมัครรับเลือกตั้งแล้วได้สสมาแล้วในช่วงปี
อืม
2531 ค่ะซึ่งช่วงนั้นเป็นการเมืองยุครัฐบาลพลเอกเปรมติณสูลานนท์ค่ะ ซึ่งแกนนำพรรคผู้ร่วมก่อตั้งพรรคประชาชนในเวลานั้นคือนักการเมืองจากกลุ่ม10 มกราซึ่งเป็นกลุ่มการเมืองชื่อดังเป็นตำนานของพรรคประชาธิปัตย์ที่แตกออกมาจนถึงทุกวันนี้10 มกรามีแกนนำคือนายเฉลิมพันธ์ศรีวิกรซึ่งเป็นนักธุรกิจบิดาของเอฟนะคะเคยเป็นนายทุนใหญ่ของพรรคประชาธิปัตย์มาก่อนจนขึ้นมาเป็นเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ในยุคที่มีนายพิชัยรัตตกุลอดีตประธานรัฐสภาเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์โดยนายเฉลิมพันธ์เป็นบิดาของนางทยาทีปสุวรรณอดีตแกนนำกปปส. อดีตรองผู้ว่ากทมจากพรรคประชาธิปัตย์ตำนานของพรรคประชาชนเกิดขึ้นหลังเกิดปัญหาขัดแย้งทางการเมืองในพรรคประชาธิปัตย์ระหว่างกลุ่มของนายเฉลิมพันธ์ศรีวิกรกับนายวีระมุสิกพงศ์ซึ่งเป็นแนวร่วมและกลุ่มวาดะที่กำลังเริ่มโด่งดังทางการเมืองกับกลุ่มของนายพิชัยรัตตกุลที่เป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เวลานั้นซึ่งกลุ่มของนายพิชัยมีแนวร่วมคือนายชวนหลีกภัยพลตรีสนั่นขจรประสาทนายบัญญัติบรรทัดฐานนายมารุตบุญนาคนายเล็กนานาและพบว่ากลุ่มนายพิชัยขัดแย้งกับกลุ่มของนายเฉลิมพันธ์ในโควต้ารัฐมนตรีของพรรคประชาธิปัตย์และตำแหน่งหัวหน้าพรรคกับเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ในช่วงนั้นเป็นรัฐบาลพลเอกเปรมติณสูลานนท์ทำให้สสพรรคประชาธิปัตย์ในปีกของนายเฉลิมพันธ์ตั้งกลุ่ม10 มกราขึ้นเมื่อ 10 มกราคม 2530 ที่โรงแรมเอเชียโดยงัดข้อทางการเมืองกับกลุ่มนายพิชัยรัตตกุลจนถึงจุดแตกหักตอนโหวตร่างพรบลิขสิทธิ์และสิทธิบัตรซึ่งตอนนั้นเป็นร่างกฎหมายสำคัญมากของรัฐบาลพลเอกเปรมติณสูลานนท์เวลานั้นเพราะทางประเทศมหาอำนาจโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกากดดันให้รัฐบาลพลเอกเปรมติณสูลานนท์รีบออกกฎหมายลิขสิทธิ์และสิทธิบัตรเพื่อแก้ปัญหาละเมิดลิขสิทธิ์แต่ก็มีกระแสคัดค้านไม่เห็นด้วยมากมายจนเมื่อร่างพรบลิขสิทธิ์และสิทธิบัตรเข้าสภาสสกลุ่มซึ่งประชุมกันในวันที่
อืม
10 มกราและตั้งชื่อว่ากลุ่ม 10 มกราโหวตสวนไม่เห็นชอบร่างพรบลิขสิทธิ์ทั้งที่ตัวเองเป็นสสพรรคประชาธิปัตย์และเป็นพรรคร่วมรัฐบาลทำให้พลเอกเปรมตัดสินใจยุบสภาโดยเป็นการยุบสภาก่อนการเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจฝ่ายค้านไม่กี่วัน หลังจากนั้นเมื่อเข้าสู่การเลือกตั้งกลุ่ม 10 มกราย้ายออกจากพรรคประชาธิปัตย์ไปตั้งพรรคชื่อว่าพรรคประชาชนซึ่งเป็นการตั้งพรรคโดยเปลี่ยนชื่อจากพรรคเดิมคือพรรครักไทยโดยมีนายเฉลิมพันธ์เป็นหัวหน้าพรรคและมีนายวีระมุสิกพงศ์ซึ่งปัจจุบันชื่อวีรการมุสิกพงศ์อดีตประธานนปช.เสื้อแดงเป็นเลขาธิการพรรคประชาชนอย่างไรก็ตามผลการเลือกตั้งถัดมาในปี 2531 พรรคประชาชนได้สสเข้าสภาไม่มากเท่าไหร่นักได้ประมาณ 19 คนหลังการเลือกตั้ง พรรคชาติไทยที่มีพลเอกชาติชายชุณหะวัณเป็นหัวหน้าพรรคชนะการเลือกตั้งจนพลเอกชาติชายขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วหลังจากพลเอกเปรมเป็นนายกคนนอกมา8 ปีก็มีนักวิชาการเข้าชื่อกันแล้วก็ท่านจึงประกาศไม่รับตำแหน่งนายกอีกวาระด้วยวาทกรรมอมตะคือผมพอแล้ว
ผมพอแล้ว
โดยการตั้งรัฐบาลดังกล่าวไม่มีพรรคประชาชนของนายเฉลิมพันธ์ร่วมด้วยเพราะพลเอกชาติชายตั้งรัฐบาลร่วมกับพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งไม่ถูกกับพรรคประชาชนทำให้พรรคประชาชนของนายเฉลิมพันธ์ศรีวิกรกลายเป็นฝ่ายค้านร่วมกับพรรครวมไทยของนายณรงค์วงศ์วรรณพรรคกิจประชาคมของนายบุญชูโรจนเสถียรและพรรคก้าวหน้าของนายอุทัยพิมพ์ใจชนต่อมาช่วงเมษายน พ.ศ. 2532 ทั้ง 4 พรรคฝ่ายค้านคือพรรคประชาชนพรรครวมไทยพรรคกิจประชาคมและพรรคก้าวหน้าของอุทัยพิมพ์ใจชนก็ได้ยุบมารวมกันเป็นพรรคเดียวกันชื่อพรรคเอกภาพ
ก้าวหน้า
จากนั้นในปี 2534 พลเอกชาติชายปรับครม.ดึงพรรคเอกภาพเข้าร่วมรัฐบาลแล้วปรับประชาธิปัตย์ออก แล้วอยู่ได้ไม่นานเกิดรัฐประหารรสช.ไงล่ะเมื่อ 23 กุมภาพันธ์ 2534 ทำให้พรรคประชาชนหายจากการเมืองไทยไปหลายสิบปีพร้อมกับนายเฉลิมพันธ์ศรีวิกรประกาศวางมือทางการเมืองโดยพบว่าสสและนักการเมืองที่เคยอยู่พรรคประชาชนซึ่งตอนนั้นยังเป็นสสอยู่และตอนนี้ก็ยังเป็นสสอยู่คือนายวันมูฮัมหมัดนอมาทาประธานรัฐสภาคนปัจจุบันนอกที่ตอนนั้นออกจากประชาธิปัตย์มากับกลุ่มวาดะแล้วก็มีจตุรนต์ฉายแสงบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยเคยอยู่กลุ่ม10 มกรามาก่อนตั้งแต่เป็นสสฉะเชิงเทราสมัยแรกสังกัดประชาธิปัตย์จตุรนต์ออกไปร่วมตั้งพรรคประชาชนพร้อมกับบิดาคืออนันต์ฉายแสงอดีตสสฉะเชิงเทราหลายสมัยส่วนอดีตศิษย์เก่าพรรคประชาชนที่ไม่ได้เป็นสสแต่ยังมีบทบาทโลดแล่นในการเมืองคือนิกรจำนงเคยเป็นสสสงขลากลุ่ม10 มกราตอนลงสมัครสสพรรคประชาชนก็ไม่ได้รับเลือกตั้งปัจจุบันนิกรจำนงเป็นผอ.พรรคชาติไทยพัฒนามาหลายปีล่าสุดเป็นกรรมาธิการสภาหลายคณะโดยเฉพาะคณะนิรโทษกรรมขณะที่คนอื่นๆยังโลดแล่นในการเมืองอยู่มีนายถวิลไพรสนที่เคยเป็นที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลหลังจากลาออกจากพรรคประชาธิปัตย์ช่วงหลังเลือกตั้งปี 62 ที่มีสมาชิกพรรคลาออกหลายคนที่เรียกตอนนั้นว่าประชาธิปัตย์เลือดไหลไม่หยุดโดยนายถวิลช่วยพรรคก้าวไกลในเรื่องท้องถิ่นมาหลายปีจนน่าจับตาว่าถวิลอาจจะมีส่วนในการช่วยคิดชื่อพรรคประชาชน รวมถึงยังมีศิษย์เก่าพรรคประชาชนอีกหลายคนเช่นอัญชลีวานิชเทพบุตร อดีตนายกอบจ.ภูเก็ตก็เคยลงสมัครในนามพรรคประชาชนมาก่อน
อืม อ่า
ถวิลไพศาลอยู่เบื้องหลังเป็นหนึ่งในจำนวนพวกคน
อ่า
14 ตุลาที่อยู่เบื้องหลังพรรคอนาคตใหม่ก้าวไกลแล้วก็
ถวิลไพศาลก็คนประชาธิปัตย์เก่าด้วยเออนะอ่า
โอ้ยนั่งหน้าห้องอภิสิทธิ์ตลอด แล้วตอนนี้ก็คือไปอยู่กับ
แล้วแก
ก้าวไกลแล้วก็อยู่กับ
ไป เขาเชี่ยวชาญเรื่องท้องถิ่นนะ คือพรรคก็ไม่ได้ใหม่นะ
ไม่ได้ใหม่
ไม่ได้มีอะไรใหม่
คนข้างหลังก็ไม่ได้ใหม่
เออคนข้างหลังก็ไม่ได้ใหม่
คนข้างหลังนี่คอมมิวนิสต์ทั้งนั้น คนแก่หัวดื้อทั้งนั้น
พวกนี้
ข้างหลังนะแล้วเชิดคนหนุ่มคนสาวแล้วให้คนหนุ่มคนสาวเนี่ยพูดตามที่ตัวเองเขียนสคริปต์แค้นฝังหุ่นออกมาข้างหน้าเลยพี่ยาอย่ายืนใต้ร่มไม้อยู่ทำไมเดินออกมา
แค้นฝังใจ อืม นี่ถ้าพวกคณะราษฎรมีอายุยืนยาวประมาณ200ปีได้นะแล้วก็
เอามันก็อยู่เบื้องหลังเขียน
คงมาอยู่นี่แล้วเออนะเออก็เลยเอามรดกฉันไปก็แล้วกันไอ้หลักหกประการอะไรเนี่ยนะเออ
แกต้องเจอจอมพลสฤษดิ์ <laughs> ป้ากับหมาแดง
เออ
<laughs> เดี๋ยววันหลังจะมาเล่าให้ฟังเฮ้ยวันหลังเราทำรายการอดีตการเมืองนี่อ่านแล้วมันชิบหายเลยเว้ย
เออ เออนะ
หาลูกหาภาพไม่ทัน
คือสมัยก่อนเนี่ยนะ
นี่หาภาพไม่ทันหาภาพทันนี่มันชิบเป่งเลยนะแต่ละคนแต่ละคนแต่ละคน
สมัยนั้นนะสมัยนั้นน่ะ วีระเนี่ยกำลังรุ่งรุ่งเลยนะ วีระมุสิกพงศ์เนี่ยกำลังรุ่งรุ่งเลย
ตอนนั้นนี่ดาวสภา
โอ้
แล้วก็ดาวสภาแล้วมันปากอ่ะ มันปากจนนั่งไปปลาใส
ที่บุรีรัมย์
นั่นแหละโอ้เหตุเกิดบุรีรัมย์นี่เยอะสตึกกับบุรีรัมย์แล้ววีระมุสิกพงศ์นี่แหละติดคุก
นะสมัย เออ เออ ผมจำภาพหนึ่งติดตาเลยนะ พอปราศัยเสร็จปุ๊บตอนนั้นทหารเนี่ยนะ มี บิ๊กเสือนะเออบิ๊กเสือพลเอกพิจิตรแต่เขาก็ทหารนี่ไม่พอใจ
โอ้ย ทหารยุคนั้นก็มันชิบเป่งนะ
ไม่พอใจนะโอเคพอแจ้งความอะไรเสร็จเนี่ย มีพิธีขอขมาต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ นี่จำได้ติดตาเลยตอนนั้นยังไม่ทำข่าวแล้วปี30ยังอยู่ปี1ปี2อยู่แต่สนใจอะชอบอ่านหนังสือการเมือง
ฉันทำข่าวแล้ว
อ่า ปรากฏว่าวีระก็โค้งแบบนี้ใช่ไหม บิ๊กเสือพูดเลย กราบ
จำได้
ใช่ไหมเออกราบ
และสมัยก่อนไม่มีถ่ายทอดสดนะเขาเป็นรายงานข่าว
เออ แล้วข้างหลังนี่เป็นแบบพวกบิ๊กบิ๊กอะบิ๊กเสือบิ๊กจอร์ดบิ๊ก
แล้ววีระรู้สุดกราบเลย
เออต้องกราบตอนแรกวีระแค่จะแบบโค้งคำนับเฉย
โค้งโค้ง พี่ถึงบอกไงพี่ถึงบอกเท้งไงเท้งไม่ต้อง การรับสนองการรับ นายกรับสนองใช่ไหมผู้นำฝ่ายค้าน
ๆอืม ใช่ใช่
ราชกิจจานุเบกษาออกมา
ใช่ใช่ต้องเป็น ตำแหน่งที่โปรดเกล้านะ
ปลดเกล้าแล้วก็ประกาศในราชกิจจาแล้วก็เขาก็จะเอาปลดเกล้าเนี่ยเอามาส่งที่พรรค
อ่า อ่า ใช่แล้วก็จะมีเหมือนที่ชัยธวัฒน์ทำอ่ะมีพิธีอย่างนั้นอ่ะ
แล้วชัยธวัฒน์กราบไหม
กราบ
กราบเราไม่ต้องก็ได้แท้งไม่ต้องเรายืนหยัดยืนยัน
อืม
ชาติศาสนาประชาชนเราไม่ต้องกราบ เธอเขียนจดหมายไปบอกสำนักพระราชวังก็ได้ ไปบอกประธานองคมนตรีก็ได้บอกว่าให้ส่งทางไปรษณีย์มา
อืม
ส่งอะไรอะส่งเร็วที่สุดอะเจ็ตนะ Jet Express อะ
อ่า
บอกให้เอาเนี่ยเอาหนังสือโปรดเกล้าอะ
พระบรมราชโองการต้องเรียกพระบรมราชโองการ
พระบรมราชโองการโปรดเกล้าอะม้วนใส่กระบอกมาก็ได้ถ้าเธอไม่นับถือนะ
อ่า อ่า
ก็ไม่ต้องเอาเหมือนกับคนที่จะไปรับปริญญา
เขาก็ไม่ได้บังคับอะนะ
เขาก็ส่งไปรษณีย์มา
เออส่งไปรษณีย์ให้
ใครจะมาบังคับเราก็หาไม่เพราะประชาชนเป็นผู้ทรงอำนาจสูงสุดใช่ไหมเท้ง
อืม
เท้งก็ไม่ต้อง มันจะได้ส่งสัญญาณให้ประชาชนของเท้งอย่างชัดเจนไงเท้ง
อืม
ว่าเท้งจะเอาแนวนี้นะเท้งทอนกับทอนทีมเท้งจะเอาแนวนี้นะ ติ่งกับชัยธวัฒน์เอาแนวนี้ถูกไหม
อืม
ช่อกับไหมเอาแนวนี้ถูกไหม ทุกคนในพรรค143คนเอาแนวนี้ถูกไหม14ล้านคนเอาแนวนี้ถูกไหมใช่ไหม14ล้านคนมีทุกสาขาอาชีพเอาแนวนี้ถูกไหมก็เอาแนวนี้ ส่วนฉันอีกแนวหนึ่งเพราะฉันรู้ว่าต้นไม้นั้นนี้มีตั้งแต่เมล็ดพันธุ์ฝังเมล็ดพันธุ์ลงในดิน
อืม
ขึ้นมาเป็นต้นอ่อน แล้วค่อยๆเติบโตขึ้นมาจนรากงอกงามเป็นไม้ใหญ่พุ่มไม้แผ่กิ่งก้านไพศาลให้ความร่มเย็นกับนกกาให้อาศัย ไม่ว่าจะเป็นนกพันธุ์อะไร
ต้นไม้ไม่เกี่ยงนกนะเออไม่เกี่ยงว่านกอันนี้ห้ามเข้า
และไม่เกี่ยงคนด้วย
อืม
คนไหนจะมานอนใต้ต้นไม้นี้ก็ได้
อืม
จะเด็ดลูกกินก็ได้ไม่ว่าต้นไม้ไม่ว่า ต้นไม้ที่แผ่กิ่งก้านไพศาลมาเป็นเวลาหลายร้อยปีอ่ะ
อืม
ไม่เกี่ยงคนด้วยคนจีนก็ได้ฝรั่งก็ได้
แขกก็ได้
ไทยก็ได้ใครก็ได้ใครก็ได้ผ่านมาเห็นต้นไม้ต้นนี้จะมาปลูกบ้านปลูกเรือนใต้ไม้ต้นนี้ก็ได้
อืมอืม
จะจับจองตัวไหนไม่ว่ากัน จะเด็ดผลกินสักกี่ผลก็ได้ไม่ว่ากันแต่ต้นไม้ต้นนี้เนี่ยเขาก็บอกมีกติกาว่าเอาละมันมีผลไม้ตกต้องตามฤดูกาลมันมีฤดูกาลเรามี 4ฤดูกาลใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นพอถึงหน้าฝนช่วยกันนะอย่าเปียกต้นไม้ก็ช่วยเป็นบังใบบัง
อืม อืม อืม
ร้อนก็ใบบังฝนก็ใบบัง อากาศหนาวมาก็ให้ความอบอุ่นชุ่มชื้น
อืม
คลายหนาวได้ แดดมาส่องไม่ถึงฝนตกมาเราไม่เปียกต้นไม้ลมมาก็บอกต้นไม้ก็บอกกับเราว่าถ้าลู่ทางนี้ลมหนาวจะมานะให้ระวังนะถ้าลู่ทางนี้ลมร้อนจะมาต้นไม้ลู่ตามทิศทางลมให้เราได้เห็น
อืมก็ อืม
ต้นไม้ต้นนี้ไม่รังเกียจรังงอนอะไรเลยต้นไม้ต้นนี้ไม่พูดอะไรเลยแม้ว่าบางวันจะมีคนเฉาะต้นไม้ต้นนี้
อืม ซึ่งคนที่เข้ามาอาศัยร่มไม้ต้นนี้ตั้งแต่กี่รุ่นกี่รุ่นคนเนี่ย
เขาก็กราบไหว้บูชาว่าขอขอบคุณนะครับให้ผลไม้เรากินเรามีชีวิต
นะ ทีนี้พอมีคนจะเอาขวานมาฟันมาโค่นต้นไม้มันโค่นขวานเดียวเนี่ยไม่โค่นหรอก มันก็ค่อยๆปั๊บไปเรื่อยเรื่อย
เซาะกร่อนบ่อนทำลาย
นี่ไงคือซอกก่อน
เอาฟันเฉาะไปเรื่อยเฉาะไปเรื่อยเฉาะไปเรื่อยแล้วชวนคนนั้นคนนี้มาเฉาะแล้วก็บอกว่าเอาละทุกคนมาช่วยกันเฉาะต้นไม้เฉาะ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 
คน อ่า เราไม่ได้โค่นล้มนะเราแค่เฉาะเอง
เราเซาะก่อนบ่อนทำลายสารที่บอกว่าเซาะก่อนบ่อนทำลายจนกระทั่งทรุดโทรมเสื่อมและสลายไป
อืม
ต้นไม้ก็โค่นล้ม แล้วคุณก็ปลูกต้นใหม่ขึ้นมา
อืม
เราต้องใช้เวลา ขณะที่เพื่อนบ้านเราวิ่งกันชิบหายละวิ่ง4 คูณ 100กันละสับกันปัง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 แต่เราต้องมานั่งเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่แล้วขวานแล้วขณะที่เซาะก่อนมาทำลายเฉาะต้นไม้ต้นนี้เอาขวานคนละด้ามเฉาะเฉาะเฉาะลงไปเฉาะลงไปเฉาะลงไปหวังจะโค่นไม้ต้นนี้
อืม
ต้นไม้ของพ่อหวังว่าจะโค่นต้นไม้ของพ่อต้นนี้มันก็จะมีคนที่อยู่มาด้วยความร่มเย็นเป็นสุขอ่ะ
อืม บอกเฮ้ยไม่ได้ทำแบบนี้ไม่ได้
ไอ้นี่มันคนล้าหลังทันสมัยมันคนล้าหลังมันไม่ทันสมัยมันดึกดำบรรพ์มันไดโนเสาร์มันไม่รู้จักคำว่าใหม่
อ่า
เราจะปลูกต้นใหม่
เออ
เราบอกเฮ้ยเราอยู่มาร่มเย็นเป็นสุขดีอยู่แล้ว
เอ้ย แล้วไอ้ต้นไม้เก่ามันผิดอะไรอ่ะ
ต้นไม้ไม่ผิดเลยทำไมเราไม่ดูละลิดกิ่งมันไหมอ่ะเราอยากให้ต้นไม้ต้นนี้สูงขึ้นอีกหน่อยนึงเนาะเพื่อที่จะได้แผ่ต้นไม้นี่ถ้ามันเราไม่ลิดกิ่งอะนะมันก็จะไม่โตใช่ไหม
อืม อืม อืม
เราถึงฤดูนี้เราลิดกิ่งดีไหมเดี๋ยวฝนมามันจะได้มีใบอ่อนงอกช่วยกันทำให้ต้นไม้ต้นนี้นั้นอยู่ยั้งยืนยง
อ่า
อยู่ยั้งยืนยงแล้วยังคงแผ่กิ่งก้านสาขาออกไปอีกใหญ่ไปอีกใหญ่ไปอีกใหญ่ไปอีกจนทั้งเรื่องระบือนาม
อืม เนี่ย
ถูกไหมอ่ะอันนี้ฉันอธิบายพวกเธอเข้าใจมา ใช่ป่ะแล้วประชาชนทุกคนประชาชนเข้าใจไหมประชาชนเข้าใจประชาชนอยู่กับพี่นะ
อืม
มากดติดตามเป็นผู้กล้าแนวหน้าด้วยกันถ้าเห็นใครเอาขวานเฉาะต้นไม้เซาะกร่อนบ่อนทำลายเรียกพี่ปองเรียกพี่ก๋องแล้วเราจะไปแต้ติโต
อ่า
เป็นของแตรนอน เป่าแต่นอน
คือพอคนเข้ามาพูดเรื่องแบบนี้ก็ไปหาว่าเขาคลั่งเจ้า
ไม่ได้กลาง
นี่